เอาเลยครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mana Pocket กันอีกเช่นเคยนะครับผมใครได้ดูคลิปที่แล้วไปนะครับผมและอยากเล่นหรือว่าอยากตามมาเล่นนะครับผมก็สามารถตามมาเล่นได้นะสามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยแล้วก็จะมีลิงก์กลุ่มนะครับแปะไว้อยู่ที่ปักหมุดนะครับผมก็แฝงตัวไว้อยู่ในนั้นนะครับผมนะก็สามารถเข้าไปในกลุ่มแล้วก็สามารถโหลดมาเล่นเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับผมเนี่ย มีคนอขอเป็นเพื่อนผมมาด้วยนะครับผมก็รับแล้วนะนี่คุณ เค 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 กับ เอ่อนครศรีเหรอ ไม่รู้นะครับอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะก็นะครับผมได้ทำการเติม point มาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับวันนี้จะมาหาตัวละครหรือว่าหา S บวกเข้าทีมกันนะครับ เนี่ยก็ตัว S บวกของผมก็ครบทีมแล้วเพราะว่าทางด้านเกมเขาก็แจกมาเยอะมากๆเลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอไปอัปเกรดทางด้านของโปเกมอนสักนิดนึง นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไป เก็บเวล อ๋อต้องกดทีละขั้นตอนอ๋อผมเวลสี่เอง นะครับเดี๋ยวต้องไปเก็บเวลเก็บด่านอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอ่ะลองไปเล่นกันสักนิดนึงไม่แล้วผมจะ ทำการปั๊มเลเวลนะครับดูนะวิธีการปั๊มเลเวลที่ถูกต้องนะครับผมใครอยากเลื่อนเวลเร็วนะผมแนะนำกดกวาดล้างไปได้เลย โอ้โหกวาดล้างสองร้อยครั้งเหรอ เดี๋ยวนะผมกวาดล้างสองร้อยครั้งเลยเหรอ อ๋อครั้งเดียวเอง หรือว่ามันกวาดล้างสองร้อยครั้งไม่ได้อ๋อ วี ไอ พี ไม่พอครับ ห้าสิบครั้งได้ไหมอ๋อห้าสิบครั้งได้อยู่แล้วร้อยครั้งอะร้อยครั้งได้ไหม โอเคน่าจะได้สูงสุดห้าสิบหรือเปล่าโอเคตอนนี้เวลผมขึ้นรัวๆแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรา ทำการอัพเวลก่อนแล้วกันนะครับ ให้แบบปลดล็อกกิจกรรมต่างๆนานามามากมาย เมื่อเราทำการเลื่อนเวลได้แล้วนะครับเราก็จะสามารถเล่น arena ได้นะครับตรงนี้จะปลดล็อก ถึงเลเวลสิบห้านั่นเองนะ โอ้ตอนนี้คนเขาก็ไปไกลกันหมดแล้วนะ ตอนนี้เวลเจ็ดสิบกันแล้วนะครับผมโอ้โหไปไกลกันมากเลย นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอไปดูแพ็คก่อน ตรงนี้นะครับผมจะเป็นแพ็คเอ่อรายวันนะครับแล้วก็จะมีแพ็คต่างๆนานา ขอมาดูนิดนึงครับเผื่อจะมีโปเกมอนตึงๆให้เราสุ่ม เพราะว่าตอนนี้ผมเติม เติมเงิน point มาแล้วนะครับผม ขอดูก่อนนะครับว่า มีแพ็คโปเกมอนให้ผมสุ่มหรือเปล่า ฮึบ โอเคตอนนี้เหมือนแพ็คโปเกมอนยังไม่มานะแต่ผมว่าผมจะปั้น ตัวนี้ไว้นะครับผมตัวหัวเพชรอะ หัวเพชรชมพูนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องมีนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะผมซื้อมาเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองเพราะว่ามันแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเองตรงนี้ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับผม แพ็คถูกมากนะ หนึ่งร้อยแปดสิบผมจะเหมาสิบอันเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะเอาไปอัพดาวของโปเกมอนนะ เหมาเลย ช็อตนี้ ผมแนะนำนะถ้าจะ หาโปเกมอนนะครับผมแนะนำตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหด สามารถแบกได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นมิวทู วาย นะครับ อ่ามิวทู วาย ก็สามารถพัฒนาร่างได้แต่ไม่รู้มันปลดล็อกหรือยัง ยังไม่ปลดล็อกนะครับต้องเลเวลยี่สิบเจ็ด อ่ะโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดทางด้านโปเกมอนของเราก่อนนะสำหรับอ่าตรงนี้ก็สำคัญนะครับผมตรงนี้ สามารถสุ่มให้มัน เอ่อ ให้มันสุดก็คือ stat ประมาณสามสิบเอ็ดนะครับถ้าผมจำไม่ผิด stat สามสิบเอ็ด นี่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  perfect แล้วแล้วเราก็ล็อกไว้นะครับตรงนี้ก็จะเสียแค่ห้าสิบเพชรนะครับ ยิ่งเราล็อกเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเสีย เยอะเท่านั้นนะครับประมาณนี้ อ่ะ ก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูกันตรงอื่นนิดนึง อ่ะ นี่นะครับตรงนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับผม ต้องอัพกันด้วยนะครับไปเก็บด่านกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะอ่าแล้วก็ทำการเพิ่มดาวนะครับประมาณนี้เลยเรามีเศษไหมมีเศษอยู่นิดเดียวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยัดตัวเลย ประมาณนี้สำหรับวิธีการอัพดาวของโปเกมอนนะครับ นี่ขึ้นเป็นดาวแดงแล้วเห็นไหม นะครับยิ่งดาวเยอะเท่าไหร่เราก็ต้องยิ่งใช้โปเกมอนเยอะเท่านั้นนะครับ นี่ ผมบอกเลยว่าปั้นตัวนี้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ รวมก่อนโอ้รวมง่ายด้วย โอ้ใช้สามเลยเหรอ โอเคได้มาประมาณนี้นะครับผม ประมาณสี่ดาวชมพู ทักษะตรงนี้ก็ควรอัพนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญ ประมาณนี้ อ่ะสำคัญหมดนะครับผม จะช่วยเพิ่ม stat ให้กับโปเกมอนนะครับ เสริม ไม่สิ เราจะต้องสวมใส่มัน โอเค แล้วก็เพิ่มเวลกันสักนิดนึง นี่สามารถกดค้างได้เลย ประมาณนี้นะครับผมวิธีการไอ้นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็สำคัญนะครับผมที่ผมเลือกมา เดี๋ยววะ นี่ มิวทูนะครับ สามารถ พัฒนาร่างเป็นมิวทู วาย ได้ แต่ว่า ผมขาดอีกสองเวล งั้นเดี๋ยวไปเก็บเวลกันนิดนึง ผมขาดอีกสองเวลเองนะครับ กวาดล้าง ลองหนึ่งร้อยดิ วี ไอ พี ยังไม่พอ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ วี ไอ พี เท่าไหร่นะ แต่ว่า น่าจะใกล้แล้วแหละ นะครับ เวลยี่สิบเจ็ด ถึงแล้ว เอ้า ไม่ใช่อันนี้หรอ ต้องเป็นอันไหนวะ พัฒนาการหรอ ไม่ใช่สิ อ๋อ หรือว่ายังไม่มา อ๋อ หรือว่าต้องเป็นเลเวลเจ็ดสิบ ผมจำไม่ได้นะครับ มันจะมีอ่า การอัปเกรดอยู่ นะครับผม อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ระบบอาจจะยังไม่เข้านั่นเองนะ งั้นเราไปเล่นด่านกันสักนิดนึงดีกว่า เฮ้ย มีกิจกรรมอะไรมาตรงนี้ โอ้ รับได้ด้วยนะครับ กิจกรรม เอ่อ top up any amount เหรอ นี่ครับ exclusive reward อันนี้ก็คือสามารถรับได้นะครับ newbie โอ้ มีอันนี้ให้รับด้วยครับ ว้าว คุ้มๆครับ อันนี้คุ้มเลย นะครับ อย่าลืมมารับตรงนี้กันด้วยนะ สำหรับ newbie ก็คือผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่มีให้ถึง เออ โอ้โห เยอะมาก นะครับ ฉลองเปิดเซิร์ฟนั่นเอง แปลว่าผู้เล่นใหม่นี่แบบชิลๆเลย ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ผมสามารถมาเล่นได้เหมือนกันนะ ได้ของรางวัลด้วยนะครับ นี่กิจกรรมเยอะมากเลย โอ้ รับได้ด้วยเหรอ ประมาณนี้ครับ สำหรับกิจกรรมที่จะมาบอก กันในวันนี้ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับผม ให้มารับกันด้วย เพราะว่าตรงนี้จะมีแจก S บวกนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปรีดันกันสักตาสองตาแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาเก็บด่านแล้วก็ไปไต่แรงกันนะครับผม เดี๋ยวผมไป ไอ้นี่นอกรอบนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บเวลนอกรอบนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามารีวิวกิจกรรม แล้วก็วิธีการปั้นตัวละครวิธีการอัปเดตนะครับผมวิธีการอัปเกรดตัวละครหรือว่าอัปเกรดทีมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างที่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอบอกให้ฉัน move on แต่เธอไม่ฟังฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าจะ fuck you.